สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วค่ะ มาดื่มบิงโกกันก่อนนะคะ ดื่มบิงโกกันก่อนไหนเขย่ากันนะคะเขย่ากัน ไม่ได้เอาช้อนมาค่ะ คิดถึงไหมคะ ไม่ได้ออกกำลังกายนานมากเลยค่ะ เกือบเดือนแล้วค่ะ เพราะว่าพอฉีดเข็ม3ใช่ไหมคะ คุณหมอก็บอกว่าไม่ควรจะออกกำลังกายนะคะ ควรจะพักผ่อนให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ทานอาหารเยอะๆ โอ้โห น้ำหนักหน่อยขึ้นมา1.5 กิโลเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะพยายามออกกำลังกายให้ทุกวันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะได้ ร่างกาย firm หน่อยนะคะ firm เพราะตอนนี้แก้มเริ่มยุ้ยแล้วเห็นไหมแก้มเริ่มยุ้ยค่ะ <laughs> ดื่มกันนะคะ วันนี้มีเมฆขาวเต็มเลยค่ะ เมฆขาวทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ แต่ไม่เห็นพระจันทร์ค่ะ ไม่เห็นพระจันทร์เลย ละลายง่ายมากค่ะ เพราะว่าบิงโกคอลลาเจนเนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง1,000 เท่าเลยนะคะ เป็น superfood เลยค่ะ ได้ยินเสียงกุ๊กไก่ด้วย ออกกำลังกายกันนะคะ ขยับคอก่อนนะคะ กระตุ้นประสาทกันหน่อยดีกว่า มากระตุ้นประสาท เมื่อสักครู่หน่อยก็ได้เห็น Facebook ของ คุณคนหนึ่งนะคะ เขาเกิดอาการที่วูบค่ะ วูบเนื่องจากว่า หลับน้อยนอนน้อย แล้วก็วูบแล้วก็ก้มลงไปเนี่ย ก็จะมีคิ้วแตกนะคะ ก็เลยส่งข้อมูลไป ให้คุณเขาว่า ดีแล้วที่รู้เหตุผลของการเกิดอาการนี้นะคะ ว่านอนน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ปลอดภัยพอปลอดภัยแล้วเวลาเรากลับเข้ามาใช้ชีวิตใหม่นะคะ เราจะต้องปรับตัวนะคะ ปรับตัวในเรื่องของการนอนให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการนอนเนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ ร่างกายอ่ะมันทำงานใช่ไหม จริงๆอ่ะร่างกายของเรามาทำงานตลอดเวลาเลย อย่างหัวใจอย่างเงี้ย หัวใจเนี่ยจะทำงานตลอดเวลาไม่มีวันหยุดใช่ไหม ตลอดเวลาตลอดเวลาเลย คราวนี้ถ้า เราไม่พักผ่อนเนี่ยมันจะเอาสิ่งไหนอะที่จะมา refresh ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะเนี่ยจะเป็นปัญหามากแล้วก็การนอนเนี่ยถ้านอนน้อยปัญหาคือสิ่งแรกเลยก็คือความดันสูงก่อนแล้วพอความดันสูงแล้วใช่ไหม ทำบ่อยๆเป็นประจำประจำใช่ไหมก็จะเกิดเหตุการณ์ เขาเรียกว่า ภูมิคุ้มกันร่างกายมันงงค่ะมันงงว่าเอ๊ะอะไรนี่ นี่มันอะไร นี่มันใครนี่มันเชื้อโรคหรือมันตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะงงแล้วมันก็จะมากัดกินตัวเราเองด้วยมันก็จะทำให้เกิดอาการเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการ แพ้ภูมิของตัวเอง ภูมิมันตัวเองมันงงค่ะภูมิตัวเองมันงงนะคะ เพราะฉะนั้นปรับนะคะถ้าเผื่อใครรู้เร็วนะรู้เร็วแล้วก็ปรับการใช้ชีวิตให้ถูกต้องนอนให้เพียงพออย่างน้อย6ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็จะไม่เป็นอาการนี้นะคะ มา ยืดตัว1นาทีนะคะ มาเช็คประสาทกันเหมือนเดิมดีกว่านะคะ ว่าคนอื่นเขาว่าเขานอนน้อยเราดูซิว่าเราเป็นยังไงสติสมาธิมีไหม พอได้อยู่นะคะ พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ค่ะ ยืดตัวก่อนนะคะ ไม่ได้ยืดตั้งนานเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มี สั่งของมาเพื่อการใช้ชีวิตหลายรายการเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดกล่องเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องกับเพื่อนๆด้วยดีกว่านะคะ เพื่อนๆผ่านเข็ม3มากันได้ยังไงคะ โอ้โห หน่อยนี้นะคะ ระบมแขนมากๆ แล้วก็ยกแขนไม่ขึ้นเลยค่ะ ไม่ขึ้นเลย หนักมากๆ เหมือนผึ้งนะคะ เหมือนผึ้งมาต่อยทั้งฝูงอะค่ะ มาต่อยค่ะ หน่อยเดินวน เดินวนสัก5รอบนะคะ วนแบบใกล้ๆหน่อยนะคะ <laughs> ดีไหมคะ ใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆ ไปไกลๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไกลๆแล้วนะคะ อีกรอบนะคะ 11 นาทีแล้ว มา เซ็งกระติกเซ็งกระติก100 ครั้งนะคะ เตรียมตัวนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ บิดเอวนะคะ เตรียมตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100เย้100ค่ะ เดี๋ยวหน่อยไปคูลดาวน์แล้วก็ไปนั่งสมาธิก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันตอน6 โมงนะคะ bye bye นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ